ไม่แล่นเลย เปรตติดไว้ก่อนได้ไหมติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน เรื่องเปรตติดไว้ก่อนเอาเรื่อง เพื่อนผมก่อนเพื่อนผมก่อนวันนี้เพื่อนผมโวยวาย โวยวายมากเหมือนฟ้องอย่างพี่ท็อปว่าเหมือนเขาฟ้องเพราะเจ็บ เอาเขาโวยวายโอ้โหเห่าโวยวายผมลูบคอผมต้องลูบอ่ะ ผมต้องไปลูบคออ่ะ เขาถึงจะมองแล้วเขาสงบผมต้องไปลูบคอ เดี๋ยวผมไม่ลงเดี๋ยวผมลงให้ดูเดี๋ยวผมลงให้ดูเดี๋ยวผมลงให้ดูผมอัดคลิปมาอยู่ ผมลงให้ดู ใส่อะไรดูแพงจ๊ะ พี่เขาบอก 3,000 กว่ายังไม่ถึง4กว่ายังไม่ถึง4 3,000 กว่าไม่ถึง4สั่งมาเพิ่มแล้ว โอ้นี่ก็เกินคาดแล้วนะเขาไม่ได้เราไม่ได้ไป ขายเสื้อน้ำท่วมขายเสื้อน้ำท่วมผมขายได้เกือบ 7,000 ตัวนะผมเนี่ย นะแต่ตอนนั้นนะพี่ท็อปกระแสค่อนข้างดีนะ แต่ตอนนี้เป็นกระแสทางนี้ก็โอเคแต่คนยังไม่รู้ว่าพี่ท็อปทำอะไรอย่างน้ำท่วมมันเป็นนามธรรมที่ใหญ่มากแต่ มาสุดท้ายเป็นนามธรรมที่จุดจุดหนึ่งนะจุดจุดหนึ่งไงเข้าใจปะ คนก็เลยมองว่ามันไม่ได้แบบใหญ่โครงการใหญ่อะไรมากมายนะแต่จริงๆแล้วนะ ผมบอกเลยว่ามีทางภาครัฐติดต่อมานะ ตอนนี้นะคนที่ถูกทอดทิ้งนะอยู่ที่จอ จะต้อง รอคิวเข้าบ้านพักคนชราเนี่ยเยอะมากเยอะจริงๆ เยอะนะโทรเข้ามา บอกว่าเนี่ย ภาครัฐเลยนะ มีคน ถูกทอดทิ้งแล้วเนี่ยประมาณสัก เกิน100 คนที่เป็นคิวอ่ะ อยากจะให้เราไปรับ เราบอกยังทำไม่ได้เพราะว่า เรายังไม่มีบ้านยังไม่เสร็จเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็เลยต้องคุยกันก่อนนะอยากเห็นคลิปตอนโวยวายจ้ะเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวถึงบ้านก่อนดิ เดินทางไปไหนครับกลับบ้านครับกลับบ้านครับ กลับบ้านครับ ใช่ใช่คนถูกบ้านพักบางแคก็เต็ม บ้านพักคนชราที่บางปะกงก็เต็ม ต่อคิวกันทั้งนั้น ถ้าคนที่อยู่ไม่ล้มหายหรือไปจากโลกนี้ คนที่จะเข้าไปใหม่ก็ไม่มันเข้าไปไม่ได้ก็ต้องรอคิว อยู่ตรงบ้านตัวเองนะครับไม่ใช่ไปรอคิวอยู่ตามโรงพยาบาลนู่นเขามีคิวเขามีใครประสงค์จะอยู่เขาจะลงชื่อไว้ให้ลงชื่อไว้ให้คนนี้ล้มหายไปจากโลกนี้ก็เอาคนนี้เข้าไปอยู่ต่ออยู่แทนนู่นนี่นั่นมันเป็นแบบนี้ นะมันไม่มี มันสังคมมันถูกทอดทิ้งกันเยอะเนื่องจากบางคนเขาไม่มีครอบครัวนะเป็นสาวแก่นะไม่มีครอบครัวสวัสดีครับคิวเต็มเตียงเต็มใช่คุณแคนดี้นะคิวเต็มเตียงเต็มเลยนะมันทำให้ต้องพี่ท็อปต้องทำเรื่องการนี้ขึ้นมาแล้วพี่ท็อปก็รับได้ประมาณสัก70เตียงเนี่ย70เตียงก็โอ้โห 25,000 คนเนี่ยลองคิดเอาดู ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ0 จุดกี่เปอร์เซ็นต์นะถึงพี่ท็อปอาจจะช่วยได้แค่นี้เพราะอะไรอ่ะเราไม่ได้รวยล้นฟ้าเราไม่ได้มีเงินมหาศาลเหมือน เศรษฐีที่อยู่ในประเทศนะหลายๆคนนะที่ทำมากินนะแต่เขาไปคืนกำไรอะไรทางไหนเราไม่รู้แต่เขาคืนกำไรเขาก็ได้มีผลประโยชน์คืนกำไรเขาก็ต้องมีใบลดหย่อนภาษี นะนั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างช่วยคนยังต้องฝังผลประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีผมบอกเลยว่านะถ้าเราจะช่วยคนไม่ต้องมาลดหย่อนภาษีหรอกนะเราคนเราไม่ต้องเสียภาษีอยู่แล้ว นะ แต่ภาษีบ้านเราอ่ะมันเป็นภาษีที่มันไม่เป็นนามธรรมเหมือน เมืองนอกเมืองนอกเขาเก็บแบบ60 40 70 30อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาดูแลตอนแก่เราดีมากเขามีเงินเดือนให้กินเขามีค่ารักษาพยาบาลเขามีโอ้โหต้องไปดู แต่เขาทำได้เพราะอะไรคนเขาน้อยคนเขาน้อยเขาไม่เยอะเหมือนเรา ไปไหนหมดแล้ว อยากออกต่อเพื่อที่ว่างจะขับรถก่อนอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ คัดแบบไหนอ๋อพี่ท็อปเหรอเราจะคัดที่ น่าสงสารจริงๆน่าสงสารจริงๆโดยสายตาเนี่ยน่าสงสารจริงๆหนึ่งไม่มีครอบครัวไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยแม้แต่ลูก ลูกก็ต้องไม่มีภรรยาไม่มีหรือว่า ถึงมีนะครับแต่เขาดูแลไม่ไหวเขาดูแลไม่เพียงพอนะครับเราเลยให้ความสุขสุดท้ายของเขาในการรับไปดูแลเอาเป็นว่า ถ้าใครส่งมาเนี่ยส่งมาได้แต่จะได้หรือเปล่าอันนั้นแล้วแต่ดุลพินิจของพี่ท็อปคนเดียว นะ แต่รับรอง70ยังไงก็เต็ม ไม่อยากให้คิดมากนะครับไม่อยากคิดมากนะทำบุญไปแล้วนะไม่ต้องห่วง นะ มันไม่ใช่ภาระของใครคนใดคนหนึ่ง นะมันเป็นภาระของทุกคนที่ร่วมกันต้องช่วยกัน เนาะ คนเรามันต้องกำลังเข้าสู่วัยกลางคนอย่างผมอะนะ อาจจะได้อยู่บ้านสุดท้ายก็ได้ใครจะไปรู้ สวัสดีครับไม่มีคนดู แลขาดญาติใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น ประมาณนั้น แต่ตอนเนี้ยวันนั้นเอาผมเล่าแล้วกัน คือ แม่มันอยากเล่านะแต่ มันก็เป็นดาบสองคมนะผมก็เหมือนแบบ อยากจะบอกว่า นิสัยคนนะสำคัญเหมือนกันเราอยู่กับคนหมู่มาก นะเราก็ต้อง เรื่องนิสัยเราก็ต้องสำคัญนะเอางี้ เอาเป็นว่าเคสหนึ่งแล้วกันเคสหนึ่งที่ผมไปรับมาแล้วกันเคสหนึ่งแล้วกัน แกไม่อยากอยู่แกอยู่ไม่ได้เพราะว่า แกแบบ แกความวาดฝันไว้ว่าบ้านพักคนชราต้องมีคนมาดูแกทุกอย่าง ต้องมีคนมา ดูแล take care แกตลอดเวลาอาบน้ำก็ต้องดูแลเขาดีๆนะอาบน้ำต้องดูแลเขาดีๆกินก็ต้องมาดูแลเขาดีคือเหมือนกับมีคนรับใช้ ฟรีๆนึกออกไหม เหมือนมีคนรับใช้ฟรีๆแต่มันไม่ใช่ เราต้องอยู่กับคนหมู่มากเราจะไปจิกหัวใช้เขาไม่ได้ นะเราต้องให้เขาดูแลเราหนึ่งทำอะไรได้บ้างเราต้องอะไรที่เราช่วยเหลือตัวเองได้เราต้องช่วยนะ อาบน้ำไหวไหมทำได้อะไรได้บ้างนะเขาจะต้องคุยกันไม่ใช่ว่า คุณทำได้แต่ฉันไม่ทำเพราะว่าฉันจะให้เขามาดูแลฉันอันนั้นก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ได้นะ ผมก็เลยบอกว่าการที่เราไปอยู่บ้านสุดท้ายเรา อย่าตั้งใจว่าเขาต้องดูแลเราเขาต้อง หมายถึงคนดูคน ดูแลที่นั่นนะ 4-5 คนอ่ะ เขาอยู่กันแบบลูกหลานหรือพี่น้อง เขาอยู่กันแบบว่าสามารถดุได้ถ้าทำไม่ถูก แต่เขาไม่ได้ดุพร่ำเพรื่อ เขาไม่ได้ดุเขาไม่ได้รังเกียจเพราะเขาถูกอบรมมาว่าเขาต้องดูแลผู้สูงอายุ นะแต่จะมา ต้องทำให้ฉันดีๆต้อง คนอื่น10 กว่าคนก็อยู่กันได้คุณคนเดียวอยู่ไม่ได้ อันนี้ปัญหาของตัวเราเองไม่ได้ปัญหาของบ้านสุดท้าย นะ อันนี้เราคุยกันอันนี้เราคุยกันนะครับ ก็บอกถึงว่าถ้าใครจะไปอยู่ คนเดียวอย่างทรมานแต่เราอยู่แบบมีกฎเกณฑ์ง่ายๆก็คือกฎของสังคมเราไม่มีใครเราไม่สิทธิ์ไปจิกหัวใช้ใครแค่เรามีที่นอนมีคนเอาข้าวมาให้เรากิน คุ้มแล้วชีวิตนี้เอาจริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะครับ มีคนหาข้าวให้เรากินนะมีที่นอนดีๆมีผ้าห่มอุ่นๆพอแล้วดีกว่าไปนอนตากฝนตากลมตากยุง นะไม่มีข้าวไม่รู้ใครจะเอาข้าวให้เรากินนอนจมอึจมฉี อันนี้ไม่ต้องมีฉี่มีคนเอาผ้ามาเปลี่ยนให้เราเราลุกไม่ไหวนะถ้าเราช่วยตัวเองได้เราก็ช่วยถ้าลุกไม่ไหวเดี๋ยวเขาทำให้แค่นั้นเองอีหนูทำให้ป้าหน่อยลูก คำพูดนะครับเราพูดได้พูดดีๆพูดได้ไม่มีปัญหาใครพูดดีใครพูดดีเราก็จะใช้เขาก็ทำหมดแหละเนาะ เอาไม่มีใครคอมเมนต์เลย ว่าไงครับ ฟังกันอย่างเดียวเลย เหนื่อยบ้างไหม ใช้คำว่าเหนื่อยอย่างมีความสุขได้ไหม ใช้คำว่าเหนื่อยแบบมีความสุขได้ไหมวันไหนถ้าผมไม่เจอเจ้านายผมก็ เนาะ คือจะเคยเจอทุกวันเหมือนเปลี่ยนนายเงี้ย ผมเจอเปลี่ยนนายไม่เจอผมก็มีความรู้สึกคิดถึงคิดถึงยอมรับว่าคิดถึง นะเหมือนกันผมวันไหนผมอยู่กับเจ้านายทุกวันวันไหนไม่เจอนะผมเอาแล้วไม่เอา ไปอยู่บ้านดีกว่าไม่เจอเจ้านายคือ เจอก็ทุกวันอ่ะ4 ปีนี่เจอก็แทบทุกวัน ห่างกับเขาไม่วันสองวันบางทีไม่ไปหาเขาอะไรประมาณนั้นแต่ถ้ามีงานไปทุกวันผมไปทุกวันเช้ามาต้องเจอกันแล้วครึ่งวันอยู่กันยันเที่ยงคืนถึงจะแยกจากกันนะ เขาก็เป็นห่วงเขาให้ผมนอนที่บ้านแหละแต่ผมบอกไม่เป็นไรเพราะเสื้อผ้าผมไม่ได้เอามา เขาก็แบบดึกๆดื่นไม่ต้องขับรถหรอกนอนนี่ดึกก็นอนที่บ้าน ใช่เหนื่อยกายสุขใจถูกต้องครับ เหนื่อยกายสุขใจเรารักในงานที่เราทำในชอบเรารักในสิ่งที่เรา ได้อยู่นะครับเราอยู่กับใครเราอยู่กับมีมือฤทธิ์มีอะไรความสุขที่สุดแล้ว นะ จริงๆจริงๆโชค คือชีวิตเนี้ยเกิดมาคุ้มแล้วคุ้มแล้วผมคุ้มแล้ว คุ้มแล้วได้อยู่กับโอ้โหคนที่ คนเอานะผมว่าประมาณสัก 40% ในประเทศเนี้ยยังไงก็ 10% ในประเทศเนี้ยยังไงก็รักพี่ท็อป ผู้ชายที่มีแต่ให้นะ อีก 60% ช่างเขาจะรักไม่รักก็แล้วแต่เขา ผมถือว่าเกือบครึ่งแล้วกัน ยังครับยังครับบางบ่อแล้วครับบางบ่อ เนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นอนในรถผมนอนไม่ได้ผมปวดแขนเวลาผมนอนผมชอบยกแขนไง เวลาผมนอนผมชอบยกแขนไง มันปวดหมดเลยเนี่ยเหมือนหัวไหล่มันติดปวด เมื่อก่อนไม่เคยเป็นนะมานอนในรถได้เป็น เราชอบนอนยกแขนอย่างนี้ไง ใช่แล้วก็อย่าลืมนะแม่ๆนะแม่ๆนะแม่ๆนะที่หายไปนะครูจ๋าของผมนี่หายไปไหนเนี่ย คนที่หอมแก้มพี่ท็อปแหละ หายไปไหนเนี่ยงอนหรือเปล่าโดนแม่ๆ เขาทักกันนู่นนี่นั่นเขาติกันแต่ผมบอกแล้วว่ามันเป็นสิทธิส่วนตัวเขาในเมื่อคนสองคนเขาขอกันแล้วนะเขารักและศรัทธาคนอีกเยอะๆนะครับก็อย่าไปคิดมากอย่าไปตัดสินแทนในสิ่งที่เห็นว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันไม่ดีอย่าไปตัดสินคนสองคนเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะเขาแสดงความเป็นพี่เป็นน้องกันเราอย่าไปซีเรียสอย่าไปอะไรเลยนะผมขอนะมันจบไปแล้วล่ะแต่คือว่าเหมือนแกจะน้อยใจเหมือนแกจะน้อยใจนะ ว่ามันเขาไม่ได้ผิดอะไรเขาขอกันแล้วนะ ก็ เนาะ ใช่เสียใจทุกคนมีสิทธิ์เสียใจนะ เนาะแต่อย่าเอาคำพูดใครมาทำลายชีวิตเราแค่นั้นเอง จะพูดอะไรก็พูดไปนะครับอย่าให้ใครมีผลกับชีวิตเรามาก นะมันจะเสียสุขภาพจิตจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าเปล่าๆนะ โกรธได้ก็ต้องหายโกรธได้ แล้วก็น่ามันถามว่าน่าผมคุยแกส่วนตัวนะเมื่อคืนผมคุยกับคุณจ๋าส่วนตัวไปแล้ว บอกว่าอย่าไปคิดมากอย่าไปอะไรเลยอย่าอยู่ที่เราบริสุทธิ์ใจเราบริสุทธิ์นะ ใครจะคิดยังไงก็เรื่องของเขา นะใจเราบริสุทธิ์อย่าใจเราสกปรกตามคำพูดเขาแค่นั้นแหละเรามีความสุขแล้วนะอย่าไปคิดมาก ผมให้คำแนะนำได้แค่นี้จริงๆผมจะไปบอกเขาว่าบังคับให้ทุกคนเชื่อผมอย่างที่ผมพูดเป็นไปไม่ได้นะผมไม่สามารถบังคับใครได้ นะอันนั้นแล้วแต่เขาถ้าเขาตัดสินไปแล้วว่าคุณเราผิดนะจะไปบอกให้เขามาบอกเราถูกมันก็ยากอ่ะเขาตั้งกำแพงกับเราแล้วอ่ะเขาตั้งกำแพงสูงแล้วว่ายังไง กูไม่เชื่อมึงอ่ะขอโทษนะครับใช้คำเลยกูไม่เชื่อมึงอ่ะมึงจะพูดอะไรก็เรื่องของมึงอ่ะกูไม่เชื่อมึงประมาณนี้ เราก็ไม่ต้องไปแคร์ไงก็อย่าเอา ชีวิตเขามาตัดสินชีวิตเราตัวใครตัวมัน เขาจะพูดอะไรก็เรื่องของเขามาอยู่ที่ผมฟังมาอยู่ที่ผมพูดเขาจะพูดยังไงก็ได้ว่าคุณไม่ดีอย่างนั้นคุณไม่ดีอย่างนี้มาอยู่ที่ผมฟังว่าจะฟังคุณดีไม่ดีแค่นั้นเองถ้าผมคิดกลางๆไอ้เรื่องที่คุณทำมันเรื่องปกติช่างมัน โตกันแล้วโตแล้วจะหอมใครก็ได้มันเรื่องของเขา ฝรั่งเขาแสดงความรักข้างถนนคุณไม่ไปด่าเขามั่ง ใช่ป่ะ มาหอมผมอ่ะหอมผมนี่จะได้ไม่มีปัญหา อะไรไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนมีใครด่าไหม ถูกครับนะ <laughs> ทีหลังคุณจ๋ามาหอมผมนี่จะได้ไม่มีใครเขาว่า อุ้ย อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่ของผมไม่ได้ของผมไม่ได้ของผมไม่ได้มาแล้ว ของผมไม่ได้ของผมไม่ได้อุ้ยมาแล้ว วันนี้มาแรงด้วย จริง ยังหาคนไหน <laughs> ไม่เขาไม่ได้ด่าเขาเหมือนเขาใช้คำว่าว่ากันดีกว่านะ ถ้าเขาที่ว่าได้ยินผมอยู่หรือฟังผมอยู่ผมขอนิดนึงนะอย่าไปตัดสินใครเขาเชื่อผม นะ ให้ใครทำถูกใจเราทุกอย่างไม่ได้แม้แต่เรายังไม่เคย แม้แต่เรายังไม่เคยทำให้ถูกใจใครได้ทุกอย่างเลยนะ ชีวิตใครชีวิตมันปล่อยเขา นะใครจะหอมใครเรามองว่ามันไม่ดีมันดีไม่ดีเราไปตัดสินให้เขาไม่ได้บางคนมองอุ้ยหอมก็เรื่องของเขาสิ เดี๋ยวเราเจอเราก็หอมบ้างแค่นั้นเองพอพูดไปไม่ได้อิจฉา เราพูดไปเขาไม่ได้อิจฉานะแต่มันดูไม่งามอะไรคือไม่งามอะไรคืองาม อะไรคือไม่งามอะไรคืองามผมนึกถามว่าหอมผู้หญิงหอมผู้ชายในที่สาธารณะ ไม่งามใช่ไหม เราอยู่ในโลกใบไหน เราอยู่ในยุคไหนเรายังอยู่ในยุครุ่งสบายเฉียงหรือเปล่า คุณต้องดูยุคด้วย ทุกวันนี้ นะมันไม่ใช่ยุคสมัยก่อนแล้ว ถ้านุ่งสบายเฉียงนุ่งโจงกระเบนกลายไปยืนจบกืนหอมกันโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ยุคนั้นรู้ไหมหน้าอกเขาเปิดหน้าอกเดินกันเลยนะ200 ปีที่แล้วเขาเปิดหน้าอกเดินกันเลยนะเขาผู้หญิงเขาไม่มาใส่เสื้อทรงเสื้อชั้นในหรอกถูกไหม ผมนึกบอกว่า มันอยู่ในยุคไหนแล้วเนาะ พูดไปเรื่อย พูดเขาด่า เขาอ่าน ในกลุ่มมงนะยอดใช่ผมก็ เบงมา ใช่ใช่ผมพูดให้ฟังเปรียบเทียบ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  เปรียบเทียบว่าจริงไหม เอาจริงไหมเราอยู่ในยุคไหนไงผมนึกบอกว่าการที่เราหอมกันเขาหอมกันเนี่ยเขาแสดงความรักต่อกันเขาไม่ได้ดูดดื่มดูดปาก กูเลยขึ้นเขาไม่ได้ดูดปากเขาไม่ได้นัวเนียกันใช้พิศวาสขนาดนั้นเขาแค่หอมเขาซึมซับพลังความดีพลังความรัก ที่เขามีจากพี่ชายคนนี้ของเขา นะ ถ้าใครพูดแบบนั้นผมมองว่าเดี๋ยวก็เป็นการหึงหวงอย่าคิดไปเองมัน เคยเกิดขึ้น อะไรที่มันที่พูดไปแล้วมันเคยเกิดขึ้นนะหึงหวงกันเนี่ยมีนะใส่ความฟันคิดกันไปเองอ่ะเดี๋ยวผม ระดับแฟนคลับมีหึงหวงอุ้ย พอ ผมยกตัวอย่างไม่ใช่พี่ท็อปแล้วกันไม่เอาคนอื่น ยกตัวอื่นมาตัวอย่างอื่นคือผมฟังดาราคนอื่นมามี โอ้มีกลุ่มแฟนคลับคนกลุ่มหนึ่งปุ๊บใครก็อยากเอาแฟนคลับเอาดาราคนนั้นเป็นของตัวเองถูกไหม ก็พยายามคุย ใครเว้ยใครจะหอมเว้ย ใจเย็นคุณลิต้า อย่าเพิ่งผีผาม เกรงใจคุณนางมารร้ายเขาหน่อย ขอหอมหน่อยเอากี่หัว ขอหอมเอากี่หัว บอกมาได้เลยหอมเล็กหอมใหญ่หอมแดง หอมซอยหอมซอยมีหอมซอยด้วยนะ เหนื่อยใจ ยกตัวอย่างอย่าง FC ดาราบางคนเขารักเขามากเขาอยากอยู่ใกล้ดาราคนที่เขารัก นะแล้วเขาก็คุยกับดาราพอดาราคนนี้เขาเห็นว่าFC คนเนี้ยพูดจาดีเอาใจใส่ดีก็สนิทด้วยพอสนิทปั๊บ FC คนนี้ก็จะไปคุยต่อว่าเนี่ยดาราคนเนี้ยมีใจให้เขานะ เขาชอบฉันเขาชอบฉัน เขาไม่ชอบพวกเธอหรอกเขาชอบฉันนี่เป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆคิดไปเองอไปเองเขาดีด้วยก็ว่าเขาชอบ นะเขาคุยธรรมดาก็หาว่าเขาหยิ่งเว้ยเราอุตส่าห์มาชอบนี่ผมบอกว่าอย่าคิดไปเอง อย่าคิดไปเองเพราะคิดไปเองแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ มีอันเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นแล้วและ FC นั้นเอาแรกๆก็ อุ๊ยฉันรัก ฉันรัก ฉันรักคนนี้เอาคุณก็รักเหรอเอามาเราเป็นแม่ด้อมเดียวกันเราเป็นกลุ่มเดียวกันเราชอบดาราคนเดียวกัน พออยู่รวมกันปั๊บเอ้าไม่ได้แล้ว เขาคุยกับคนนี้มากกว่าไม่ได้คุยกับคนนี้ไม่ได้ว่า มากกว่าฉันไม่ได้ถ้าคุยกับฉันมากกว่ามันเป็นการอิจฉาตาร้อนกันผมเลยบอกว่า ไม่เอาแบบนั้นกฎของสังคมในกลุ่มด้อมๆที่ผมดึงแม่ๆเข้าไปเอาไว้ฟังข่าวเป็นนายป่วยเอาไว้ผมแจ้งข่าวสารงานบุญงานบุญชอบใครอยากทำบุญอะไรเดี๋ยวผมแจ้งงานบุญเพราะพี่ท็อปทำแต่ละอย่างมีแต่งานบุญทั้งนั้นผมไม่อยากให้มาเถียงกันเรื่องอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าถึงหูพี่ท็อปได้ยังไงเพราะผมไม่เคยไปผมไม่ได้ไปบอกพี่ท็อปผมบอกว่าเดี๋ยวผมเคลียร์จบเองผมปล่อยให้เถียงกันไปเดี๋ยวก็เงียบไปเองผมคุยกับคุณจ๋าไปแล้วบอกว่าคุณจ๋าไม่ต้องไปคิดมากไม่มีอะไรใจ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติไหมสำหรับคนทั่วไปเขาอาจจะมองไม่ปกติแต่ถ้าใจเราบริสุทธิ์มันคือเรื่องปกติ นะใจเราไม่ได้คิดสกปรกไม่ได้คิด เกินเลยไปกว่าคำว่า FC นะ FC คือแฟนคลับแฟนที่เขาชื่นชอบแค่นั้นเองนะถ้าใจเราไม่สกปรกอะไรมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เนาะ มองไม่เห็นเลย ปกติ พี่ท็อปบอกว่าโอ้ยมีหนักกว่านี้ดึงไปจูบปากยังมีเลย มันอยู่ที่เขาคิดอะไรหรือเปล่า เขาจะคิดคนเราตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอก ถ้าคุณจะจูบปากคุณจะอันนั้นคือการกระทำของคุณแต่พี่ท็อปไม่ได้คิดอะไรด้วยเขาคิดอย่างเดียวว่าเขาคือแฟนคลับเขาคือน้องสาวอายุน้อยกว่าเขาคือน้องสาวอายุมากกว่าเขาคือพี่สาวแค่นั้นเอง จบปิ้งแต่ผมเสียสมาชิกไปหนึ่งคือพี่จ๋าแกน้อยใจแกก็เลยออกจากกลุ่มขอผมออกจากกลุ่มแกน้อยใจผมบอกไม่เป็นไรเอาที่สบายใจนะเอาที่สบายใจผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ให้กำลังใจทุกคนแม้แต่คนที่ว่าพี่จ๋าผมก็ให้กำลังใจเขาผมถือว่า คนเรามีสิทธิ์ไม่เข้าใจกันนะแต่อย่าไปเครียดแค้นกันแค่นั้นเองผมก็ออกตัวไปแล้วล่ะผมขอนะอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันเลยอะไรอะไรเรื่องที่มันพูดแล้วมันทำร้ายใครคนหนึ่งเราอย่าไปพูดเลยเก็บไว้ในใจเก็บไว้บ้างนะเก็บไว้บ้าง ความหวังดี เก็บไว้ใช้กับตัวเองบ้างก็ดีอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะผมพูดให้ฟัง เฉยๆไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้ว่าใครนะเดี๋ยวหาผมว่าความหวังดีจริงผมมีนะผมมีคนมาหวังดีกับผมผมจะพูดแบบนี้แหละบางทีความหวังดีต้องเก็บไว้ใช้กับตัวเองบ้างอย่าไปใช้คนอื่นทั้งหมด นี่กลุ่มสองคุณจ๋าเดี๋ยวผมจะเรียกมา มี คุยตั้งบานแล้วคุยตั้งเยอะแยะพอคุยปุ๊บหันมาอ่านเจอ มีคลิปน้องไหมดูดิ เราอุตส่าห์คุยให้ซึ้งคุยให้เข้าใจ ไม่อยากฟังจะคุยแต่เรื่องเพื่อนผมเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งลงให้ดูเดี๋ยวลงให้ดูทั้งกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองเดี๋ยวให้ดูทั้งคู่เลยแล้วก็มีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งคือคุณ FC ที่ตั้งกลุ่มผมบอกแล้วว่า ผมเคยพูดไปแล้วว่า FC อ่ะผม